อ้าวโหขำน่ากลัวมาก อุ๊ย ย่อด้วย ย่อด้วยอ๋อ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Home Sweet Home Survival กันอีกแล้วนะครับผม เย้ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเป็นฆาตกรนะครับ หรือ Spectre นั่นเอง ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ไปเล่นเป็นน้องนิพาสุดสวยนะฮะ รอบนี้เนี่ยอย่างที่รู้กันว่าเกมเขามีสองฝั่งใช่ไหมเป็นฝั่งคนแล้วก็ฝั่งผี วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นผีกันครับ เป็นตัวที่มีตัวเดียวนะครับตอนนี้ก็น้องเบลผีสาวนักศึกษานะครับ skill ของเธอเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าพอกดใช้ใช่ไหมแล้วก็จะ blink ไปหาผู้รอดชีวิตสักคนนึงแบบสุ่มใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด อืมใช่ใช่แหละ เออคุยกับใครวะเขาเห็นว่ามีหม้อละโมบด้วยเหรอจริงๆก็เปิดมาแล้วแหละ แต่เหมือนจะมีของประดับบางอย่างที่แบบว่าเปิดได้ของน้องเบลอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ย <gasps> โอ้ซันอ่านว่าอะไรอะซันซิกิล ซันซิกิลอ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยก็จะเป็นพระอาทิตย์ที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ ไม่รู้เขาว่าดีกันหรือเปล่าแต่มันสี สีอะไรอะเขียวทองว้าเอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ใช่ไหมน้องเบล ใช่ใช่แหม ยิ้มซะสวยเลย ใครเอาน้ำแดงมาปาดหน้าครับเนี่ย โอ้ใจเย็นครับ อย่าเพิ่ง กำคัตเตอร์แน่นขนาดนั้นสิ เอาถ้าเจอห้องกันแล้วนะท่านผู้ชมครับ นี่นะ โอ้โห น้อง ดูสวยกันหมดเลยนะ มีติมสองคน มีเจนนะฮะ แล้วก็ ข้างหลังนี่ใครอ่ะ ใครวะแต่เราแบบเราพร้อมมาตั้งแต่ บ้านแล้วครับ ทุกคนจงกลัวฉันไว้ให้ดีนะ บอกเลยว่าจะไล่ฆ่าไม่เว้นหน้า ไป
Hey, what happened?
เป็นไรอะปวดขี้อะ <laughs> ภารกิจของผีก็คือปกป้องพิธีหรือกำจัดผู้รอดชีวิตทั้งหมด มา เฮ้ย เอาวะมีพระอาทิตย์สวยงาม นี่แนะทำลายไปหนึ่งสเต็ป อยู่ไหนกันเอ่ย อุ๊ย เออคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ พังประตูก่อนหนึ่งสเต็ป อยู่ไหนกันทุกคนอุ้ย อ้าว แล้วกดอะไรอ่ะ ห้องข้างหลังอุ้ย เจอแล้วเจอแล้ว กลับมานี่นะ ไปไหนแล้ว มามามา เอ้ยหนึ่งสเต็ปอะไรนะ อุ้ย เออ ตาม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  โอ้เขาวิ่งไวมากเลยอ่ะ อุ้ยแน่จริงก็จับให้ได้สิยะงังงั้นหรอ เออไปคนละแผลไป อุ้ย โอ้โหปิดยันปิดยันดัดหน้าได้เลย ไม่กลัวหรอกนะเราจะไล่คนเดิม อ๋อยไม่นะ ทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำกับเบลอย่างนี้ไปไหนละ พิธีนี้ยังไม่ได้สวดแฮะ อ้าวอ้าวอ้าวไปไหนแล้วอะ โอเค มึนมากตอนนี้ เราจะไล่คนอ่ะ ตามเลยแล้วกัน ทางประตู ไปไหนแล้วขึ้นไปข้างบน ไปลิฟต์แน่เลย ไม่นะเราจะไล่คนเดิม ไม่ไปก็ได้ อะไรอ่ะกดชิปคือแบบ โอ้ มีคนอยู่ข้างบนเหรอ นี่ไง
Surprise, motherfucker.
ไม่ อุ๊ยจะตีเหรอ เออติม
Why are you running? Why are you running?
ติม โอ้ไล่ใครไม่ได้เลยอ่ะ นี่ เออ มีโล่มีโล่นางเจนนางเจน นางเจนนางเจนไปไหน อุ๊ยสตัน เออ อ้าวโหขำน่ากลัวมาก อุ๊ยย่อด้วยย่อด้วยเหรอ ได้เลยย่อโอ้ โอ้ ไม่ไล่ก็ได้ บันไดอยู่ไหนวะ เดินงงอยู่ละ อืม สวย อย่าบอกนะคนนี้ก็เจนเหมือนกันน่ะ โอ้ย เอาได้ ติม ติม ติมจ๋า ติมจ๋ากลับมาหาเบลเร็ว จะวิ่งไปไหน เออ มีโล่ มีโล่ มาทำไม มันจะทำไม อ่ะ วิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทัน ไปหาติม
Nope.
นี่ไง อุ้ย หัวขาช่วยเจนด้วย อุ้ย เจน เจน มาตีฉันได้ยังไง นี่ไง หนึ่งศพ จะมาทำอะไรติม เอาสิวะ มีโล่ มีโล่ อุ้ย วิ่งไม่ทัน อุ้ย
Wait a minute.
วิ่งไม่ทัน
Hello.
อ่า มา มา
Hello there.
ไอ้นี่ฆ่าไม่ตายสักทีเนี่ย มาดิ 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 อุ้ย จ้างให้ก็จับให้ได้สิยะ มาดิ มาได้เลย เจนจ๋า พี่มาแล้วจ้า อุ้ย เจน ไปไหนละ โอ้ย มึนมึนมึน ขอ ขอหน่อย ขอหน่อย อีกทีนึง อ่ะ ไปไหนแล้ว <laughs> มึนไปอีกหนึ่ง เข้าลิฟต์เหรอ เรียบร้อย มา อุ๊ย อย่าทำอย่างนี้ สิติม อย่าทำอย่างนี้กับเราสิติม โอ้ย เดินติด โอ้ย ได้เลย ไปหาติม อืม อย่าวิ่งหนีเบล ไปไหนละเอาขึ้นลิฟต์
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย จ้วงแทง เฮ้ย ปลา ปลา ปลาอะไรใส่เราอ่ะ ติม โอ้ โอ้โอ้โอ้ อ๋อ ติมอย่าทำอย่างนี้กับเรา กลับมาหาเบลเถอะ นางเจนมันสวยตรงไหน โอ้ย ขำหนึ่งสเต็ป อุ้ย อุ้ย โดนสตัน อ๋อหือจ้วงแทงไปหนึ่ง ไปไงเจอแล้ว
Nope.
เอ้า มียันสองอันได้เลย จะทำอย่างนี้ใช่ไหม
Denied.
โอ้ ไม่อยากไล่เลยอ่ะ ตรงนี้ดีกว่า โอ้ มีข้างล่างด้วย สวัสดีครับ มีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่า มีสินะ อุ้ย โดนขังช่วยด้วย ไอ้นี่ ขู่ ขู่ไปก่อน ขู่ไปก่อน เราคิดถึงเธอมากเลย ไปหาคน
Hello there.
ขอตีหน่อย ไหนละ อุ้ย อุ๊ จะไฟกับเราเหรอ อุ๊ อุ้ย เธอทำไมชอบปาของใส่เราเนี่ยไม่เข้าใจไม่เข้าใจ หน่วยจริงก็จับให้ได้สิยะว่ะ
Yeah, boy.
แถวนี้ไม่มีคนเลยเหรอ อืม มีข้างบนหนึ่ง อุ๊ย โอ้โหโอ้โอ้อ้าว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 เอามึนอะไรวะเนี่ยอ๋อถูกแล้วไอ้บ้า อ๋อเริ่มอะไรยากละ โอ้
Nope.
อุ้ย มีคน เธอจะสวดแบบนี้ไม่ได้นะ วิ่งไม่ทันเลยจ้ะ อุ้ยโดนด้วย ขออีกทีนึง ได้ไหมเจน เจน เจนอย่าหนีเราอย่างนี้ <laughs> อุ้ยเกียดตาม ขออีกสักทีนึงหน่อย Energy หมดแล้วหรอ อือหือปาดคอเป็นหนึ่งสเต็ป อยู่ตรงโน้นใช่ไหม เฮ้ยจะเสร็จแล้วหรอ ทำไมเธอยืนสวดอย่างเงี้ย เธอจะยืนสวดแบบนี้ไม่ได้นะ นี่แน่ อุ้ยเอาว่ะ อยู่ข้างบนข้างบนอยู่ข้างบนลงมาแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เธออย่าวิ่งวนแบบนี้สิ นี่แน่ เออ โดนโดนโดนอะไร ติม อุ้ยหมดเวลา ชนะเหรอ เราไล่นานขนาดนั้นเลยเหรอ level up เอ็มมอนละโมบเหมือนกันแล้วดูกราฟิก <laughs> กราฟิกคือแบบเฮ้ยเอาจริงๆป่ะเล่นผีไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะจริงๆคิดว่ายากนะเนี่ยเราเก็บได้ถึงสามเลย ใช้ได้อยู่เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบายขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ